สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของทวีทรัพย์นะครับ เป็นใบเรียงเบอร์ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 66 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ทีเด็ดมหานินการนะครับให้ 5 กับ 6 มา 50 52 57 63 68 69 ต่อไปครับ ต่อจากใบเมื่อกี้นะครับ ใบนี้ตรงในวงกลมก็จะเป็นเด่น 0 รอง 7 นะมานะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ ชุด 2 ตัว ต่อไปเป็นเส้นทางช้างเผือกนะครับ ให้ 0 5 และ 3 มา ต่อไปครับเป็นรวยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ใบนี้ให้ 4 กับ 1 มา 42 48 10 19 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นสถิติ 30 งวดนะครับของแนวทางนะครับใบนี้ก็จะให้ 0 5 6 และ 8 มานะครับ ชุด 2 ตัวก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเป็นหวยสยามนะครับ ใบนี้ให้ 0 5 2 และ 4 มาครับ ต่อไปเป็นลาภลอยลาภรวยนะครับ ให้ 2 7 และก็ 9 มา ใบต่อไปครับเป็นชีพจรเลขนะครับ ใบนี้ให้เด่น 7 รอง 4 มา 72 79 78 07 17 67 42 43 45 04 84 94 ต่อไปครับเป็นรวยออนไลน์นะครับ ใบนี้ให้เด่น 4 มาครับ 42 49 46 คาถามหารวยนะครับ ให้เหนือ 3 กับ 6 ส่วนใต้นะครับจะเป็น 8 กับ 9 ครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นรวยโชคมั่งคั่งนะครับใบนี้ให้ 9 1 และ 0 มานะครับชุด 2 ตัวจะเป็น 92 95 13 17 03 05 39 49 81 86 40 90 ครับ ต่อไปเป็นสลากลัดชี้สลากลัด ซัดรวยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยครับ เลขเด่นจากโซเชียลนะครับให้ 1 9 และ 5 มา 1 0 1 2 1 3 9 0 9 2 9 3 5 0 5 2 และก็ 53 ครับ11 มังกรเลขเด็ดนะครับให้ 7 7 5 7 8 7 9 4 4 0 4 2 4 6 3 3 1 3 8 และ 39 ครับ ต่อไปนะครับเป็นตักบอลรวยครับให้ 5 2 และ 7 มา 51 54 20 23 76 78 และก็ชุด 859 128 และ 307 ครับ ต่อไปนะครับเป็นเพชรพหุราบนะครับใบนี้ให้เด่น 8 ก็จะได้ เด่น 8 รอง 6 มานะครับ ร้อนประหลอดแตกครับใบนี้ให้2กับ 3 มา 21 25 27 30 38 39 และชุด 1 4 2 5 3 2 และ 039 ครับ สลากรวยหวยบ้านนะครับให้เด่น 6 รอง 7 มา 6 3 6 7 7 5 และ 78 ต่อไปเป็นสูตรพารวยนะครับมี 2 สูตรก็ตามนี้เลยนะครับ มองเพ่งเล็งหวยนะครับให้ 5 0 และ 8 มา เป็นชุด 3 ตัวนะครับ เลขรุ้นรวย เลขรุ้นหวยรวยรัดนะครับรวยกับรัดก็จะให้เด่น 9 รอง 1 มานะครับที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นเลขดังตามกระแสนะครับให้ 9 4 และ 1 มาครับ ต่อไปนะครับเป็นครูบาบุญชุ่มนะครับ ให้ 5 0 และ 9 51 52 57 54 01 02 07 และ 04 91 92 97 และก็ 94 ครับ ปราสาทเพชรพันล้านนะครับให้ ชุดเลขสวยมาจะเป็น 9 5 และ 1 9 0 9 2 9 3 9 8 5 0 5 2 5 3 5 8 1 0 1 2 1 3 และ 18 ครับ ต่อไปนะครับเป็นอาจารย์พิชิตให้ เด่น 4 รอง 8 นะครับเด่น น่าจะเป็นเด่น 8 นะครับ ต่อไปเป็นเลขลับกลุแตกครับใบนี้ให้ 1 4 6 และ 9 มา 1 9 1 7 4 0 และ 4 2 6 3 6 8 และ 5 6 ส่วนด้านล่างขวามือจะมี 1 กับ 5 นำมานะครับ ส่วนติ่งกระดิ่งทองนะครับในวงกลมจะเป็น 5 2 และ 8 5 0 5 4 2 3 2 7 8 6 และ 8 9 ครับ ต่อไปครับเป็นอุดมทรัพย์ จับทีเด็ดนะครับก็ให้ 0 7 และก็ 9 มาครับ ชี้ขาดโหราศาสตร์ดังก็ตามนี้เลยนะครับ สยามเลขรวยนะครับให้เด่น 8 มา ก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเลขเด็ดจากถ้ำนาคาก็ให้ เด่น 6 รอง 9 มาเช่นเดียวกันนะครับ ใบต่อไปครับ ต่อไปนะครับเป็นฟ้า บันดาลทรัพย์ครับให้เด่น 7 รอง 0 มา 7 2 7 6 1 7 4 7 0 8 0 9 5 0 3 0 อาจารย์วิหกแจกโชคนะครับให้เด่น 5 รอง 4 มา สมการเลขเด่นนะครับให้ 3 0 และ 9 มาครับ หวยเด็ด 5 เซียนตามนี้เลยครับ เทพคำนวณเลขนะครับ VIP ก็จะได้ 1 2 และ 7 มา เป็นชุดเลขสวยนะครับลอตเตอรี่ชี้โชคนะครับให้ 9 1 5 มา 90 96 98 97 10 16 18 17 50 56 58 57 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นผังเลขเด็ดนะครับ จะให้ 9 4 3 และ 0 มานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับมารับชมกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ